มันยังไงคะบอกบอกทุกคนหน่อยสิ
ยัง
อะไร
ก็ยังพยายามกันอยู่เขาเรียกว่า ต้องดูแลตัวเองให้มันหนักยิ่งกว่าเดิมอะนะเพราะช่วงนี้คือ
ไม่หรอ
อ้าวก็หมายถึงดูแลตัวเองยิ่งหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า
อืม
มันแบบ มันนานแสนนานที่นักข่าวมาถามเราแบบนี้ว่าพี่เป๊กพี่นิวเมื่อไหร่จะมานะซึ่งนั่นแหละวันนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องงามยามดีแล้ว เปิดร้านแล้ว
เออ
จะให้มาเปิดตัวเลย
เออ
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 ยัง ฉะนั้นก็นั่นแหละครับก็หมายถึงเหมือนเดิมเราพยายามในทุกวันในการที่ตั้งใจมากกว่าเดิมหมายถึง
ทุกวันเลยเหรอ
ตั้งใจ ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีกว่าเดิมมากกว่าเดิมพักผ่อนมากขึ้นออกกำลังกายกินอาหารที่ดีใช่ไหมเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรา
ใช่ อืม
ครับ
เออ
แต่ดูดูสีหน้าพี่นิวแล้วคือเหมือนข่าวดีมันมาละ
เฮ้ย
คุณเป็นแม่หมอเหรอคะ รอเนาะรอ
อ่า
แล้วก็รออยู่เออถ้ามันแบบนะมาเราบอกแน่นอน จริง
คือไม่ได้ถือเคล็ดหรืออะไรใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
ถือดิ
ถือ
ถือดิถือถือหลายอย่างเลยอ่ะ
ถือทุกอย่าง
เออ
ใช่
ก็รอเรารอได้
เรารอนะเรารอนะ
เราว่าอีกไม่นานนะ
โอ้โห
เออ
รออะไรนี่คือไม่รอไม่อยากรอแล้ว
อ๋อ
เออ
หมายถึงไม่รอในการทำบุญนะนะ
เออเราก็ทำบุญไปต่อ
คือนอกจากดูแลตัวเองแล้วเป๊กพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ได้ไหมทำไมอ่ะนิวจะไปไหว้พระนี่
เออ
ทุกอย่าง
ถามว่าอ๋อในเมืองเหรอเปล่านอกเมืองนะฮะ
นอกเมืองด้วย
แล้วต้องบินไปเชียงใหม่เพื่อไหว้พระแล้วก็โอเคให้เขาสบายใจซึ่งตอนนี้ทำอะไรให้เขาสบายใจแล้วก็ไม่เครียดก็เราก็ยอมทำทุกอย่าง
ซึ่งตอนนี้เราก็สบายใจ
สบายใจสบายกายทำคือแบบจริงๆที่ไม่ไม่เห็นออกงานเพราะว่าลดรับงดรับงานบ้างลดลงเพราะว่าเราก็เอออยากจะปรับสมดุลร่างกายเพราะว่าปกติร้องเพลงมาเนี่ยจะรับกลางคืน
อ่า อ่า
อันนี้เขาก็แนะนำว่างั้นลองแบบลดงานแล้วแล้วนอนเร็วๆไหม
ค่ะ
ปรับทุกๆอย่างในร่างกายอะไรเงี้ยเหลือมากี่เดือนแล้วอะคะ
แล้วมัน
โหนานแล้วเหมือนกันนะ
ตั้งแต่ต้นปีแต่ที่แบบหายไปเลยก็หลัง เมษาอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึกมันดีขึ้นไหมพี่พี่นิวได้พอได้ปรับรูปรับ
ดีขึ้นเพราะว่าคนทำงานคือคนนี้เออ
อ๋อ
แล้วเราคืออยู่บ้าน
เราก็อยู่บ้าน
ใช่แล้วก็
ถึงบอกไงเมื่อกี้ที่บอกว่าอ๋อเวลาที่ Art and Music เขาใจด
อ๋อ
ี กลับมาปุ๊บหรือผมตื่นเช้าแล้วก็ทำงานตลอดแล้วนิวทำอะไรอะอยู่บ้านวาดรูปชีวิตความสุขคืออ่าได้วาดรูปได้
ว่าลูก
painting ได้วาดรูปอะไรต่างๆนานาที่แบบเขาชอบเราอยากมีชีวิตอย่างนั้นน่ะ
เออ
จิบกาแฟยามบ่ายเล่นกับแมวให้อาหารแมวดู Netflix ทำไม่ได้ เพราะตัวทำอะไรต้องไปทำงานให้ภรรยา
เออ
ทีนี้พอพี่นิวไม่ได้รับงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนคิดว่าพี่นิวอ่ะแบบมี baby แล้วแบบกำลังตั้งครรภ์อยู่
หรอ คือคือมันได้แล้ว เหรอลุกมันได้ใช่ไหม
ลุกไม่ได้หุ่นก็ชุดก็ได้แล้ว
ชุดก็ได้อีกวันนี้เขาบอกว่าให้มาธีมร้านกาแฟไงสีแบบหวานๆนิดนึง
อ๋อใช่ ก็นะที่มารับงานก็เพราะว่ารู้จักพี่กุ้งเจ้าของร้านด้วยแล้วก็เหมือนแบบนิวก็ได้เอางานศิลปะของเขาอ่ะมาใส่ไว้ในร้านมา
ใช่
painting ด้วยอืมเละเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้มีพิรุธเลยใช่ไหมคะพี่
อืม
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มีพิรุธ
แต่คือถ้าคนนี้มานี่คือ ธรรมชาติหรือว่าแพทย์
โอ้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ที่บอกไงว่า ว่าดูแลตัวเองแล้วปรึกษาแพทย์แล้วทำบุญแล้ว
อ่า
ทุกอย่างแล้วแต่ฟ้ากำหนดตอนนี้ครับว่า
ค่ะ
ไม่ได้รออีกแบบสองสามเดือนค่อยบอกใช่ไหมคะ
เอ้ย
เอ๊ะยังไงนะ
มีไหม
จะรออีกสองสามเดือนหรือ
เออถ้าเราสำเร็จก็บอกตอนนี้เลยแล้วกัน
อ๋อ
บ้าน่ะ
เออ
พี่นิวแต่ก็แบบเหมือนเป็นคนแบบจับผิดด้วยว่าแบบ
เรารออยู่ หรอ
บอกก็ไปซิว่ายังไง
หนูอ้วนรอแล้วนะคะ
เออ
ดูต้นแขนสิคะ ใช่แล้วคุณจิ๋วเขาก็ผอมลงผอมลง
อ๋อ
ผอมมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็อ้วนเอาอ้วนเอาอ่ะ
เออก็เนี่ย
อ่ะแล้วแล้วตอนที่เราบอกพี่จิ๋วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเตรียมร่างเราเพื่อมีน้องพี่จิ๋วว่าไง
ก็บอกว่า เอ่อ ตามสบายคือเขารู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเราก็
ตามสบาย
อยากมีตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มาสักที
ค่ะ
ใช่เขาเข้าใจเพราะจิ๋วบอกว่าแล้วฉันคลอดแทนเธอได้เหรอไม่ได
อ๋อ้
ไม่ได้ไง
ใช่ไหม
ช่วงนี้คนถามเยอะไหมคะ
เยอะค่ะแล้วก็เลยมาปรากฏกายว่ายังอยู่ก็ยังยังอยู่ดีค่ะ
เยอะ
พี่พี่นิวดูสวยด้วยไงดูยิ้มด้วย
ดู
คือดูราศีจับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ อสาธุ
ปากหวานก็จังเลยนักข่าวนี่
<laughs>
เดือนหน้าบอกแล้วล่ะ
อยู่ในแบบพยายามแบบไว้ผมยาวเผื่อจะมัดใจสามี
อ๋อ
ได้เจอสักทีที่ไหนไม่ได้เจอเลยเอาไปทำงานไปทำงานเช้าเย็นเช้าเย็น
ก็แสดงว่าช่วงนี้พี่เมย์ก็ต้อง make money เยอะๆเตรียมดูแลภรรยาแล้วก็ว่า
Make money เพื่ออนาคตของ baby
baby ในอนาคตด้วย
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็พยายามอยู่แหละ
ค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ปั๊มเงินปั๊มเงิน make money ปั๊มเงิน
หาเงินแทนภรรยา
มากๆเลยตอนนี้ทำทุกอย่างเลยยิ่งกว่าเมคอีก
พี่เป๊กจะพยายามปั๊มอย่างเดียวเลยตอนนี้
ฉะนั้นก็ถึงบอกว่านี่ไงเนี่ยรับงานคู่ได้นะครับ painting ก็ได้พิธีกรก็ได้ร้องเพลงก็ได้โอ้โหมัน
ร้องเพลงก็ได้
featuring ได้หมดนี่ถ่ายถ่ายรายการเกี่ยวกับพวกบ้านอย่างเงี้ยนะมาถ่ายที่นี่พอดีครบเลยตรงนี้ใช่
perfect เออได้หมดเลย
ต้องเป็นงานตอนกลางวันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออกลางวันก็ได้ใช่แต่ต้องวัน
ส่วนใหญ่อะ
เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ได้เลยคือสุดท้ายก็ถ้าเขานอนเร็วสี่ทุ่มมันก็จะหนักมาตรงนี้อีกไม่ว่าจะไปเจอเพื่อนไม่ว่าจะไปไหนกี่โมงครับเป๊ก
อ่าแสดงว่ากลางคืนพี่พี่
ไปไหน
ไม่ค่อยออกไปไหนใช
นิวบ๊ายบายเลยใช่ไหมครับ
่
ใช่เดี๋ยวนี้เขาเป๊ะมากเขาเป๊ะมาก
งาน ทั้งทั้งงานทั้ง ก็บ๊ายบายแล้ว
ไม่เลย
ไม่เลยคุณก็แต่ว่าคุณจิ๋วเขายังรับงาน
พยายามควบคุมเวลาสุด
อ๋อ
อยู่นะคะ
ขายขายเพื่อนได้
ขายเดี่ยวนะค่ะ
ไม่อย่างนี้แบบว่า baby มาก็คือยาวเลยใช่ไหมสำหรับงาน
อ๋อถ้ามานะถ้ามานะรับต่อค่ะ
อ่า
บียอนเซ่ เขายังร้องได้ดาเอนโดฟินก็ยังขึ้นคอนเสิร์ตได้
เออ ใช่ไหมล่ะเราจะอุ้มอุ้มไปร้องเพลงทำไมจะไม่ได้
เราก็สวยๆเราแข็งแรง
แต่แค่ว่างานดึกมันจะน้อยลง
ใช่แต่ขอให้มา
สาธุ
งานหน้าแล้วค่ะพี่นิว
แล้วถ้ามาถ้ามาพี่นิวกับพี่เป็กต้องไปแก้บนที่ไหนเยอะบ้างไหมครับ
โอ้โห ทั่วราช
โอ้โห
จำได้จดไว้ได้จดไว้บ้างไหม
โจทย์ค่ะเดี๋ยวถ้าวันนั้นมาถึงเดี๋ยวจะบอก
โอ้
ปัญหา ว่าถ้ามา ไม่ใช่ว่าเริ่มแก้เคล็ดแล้ว
ช้ามา
คะ
เริ่ม
เออ
อะไรนะ
แก้บน
ตอนนี้ก็
แก้บนแก้เคล็ด
ยัง
ยัง
ยังยังต้องรอรอได้ก่อนไงเอ
นะ
เออขยี้อยู่ขยี้อยู่ขยี้ยังไม่หลุดเลยนะ
อ แน่
ก็แก้เคล็ดอยู่ เคล็ดขัดยอกกันอยู่บ้านอยู่บ้านนานไปหน่อย ข้อเคอร์ เปื่อยหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องที่ดินเรื่องที่ดิน
ค่ะ
ไม่มีอะไรก็ตามเรื่องงามยามดีที่รู้สึกว่ามันจะมีเอาเป็นเรื่องงามยามดีจะจะบอกยังไงดี
มันก็ คือจริงๆไม่ใจอ่ะไม่ได้แบบอยากจะขาย
ค่ะ
เลยแต่ว่าเราก็คิดกันอยู่หลายอย่างมากๆการเก็บไว้หรือว่าอนาคตที่จะออกจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ที่แน่ๆคือปีเนี้ยเราก็บอกพี่ๆเลยว่าเราก็มุ่งมั่นอยากจะมี เบบีเราก็เลยอยากจะแบบโฟกัสเรื่องนั้น
ใช่แล้วก็สร้างบ้านด้วยที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างเราก็สร้างบ้านที่อยากเพราะเราชอบพวกดีไซน์แล้วพอแบบบ้านมาแล้วเฮ้ยว้าวแล้วเราจะต้องยังไงต่ออะไรเงี้ยมันก็คืออนาคตของเราทั้งนั้นแต่ว่าถ้าถามที่นู่นอ่ะเราก็มีความสุขมากๆที่เราได้ไปสร้างทั้งวิสาหกิจสร้างทั้งชุมชน
ใช่สร้างบ้านด้วย ใช่ สร้างวัดด้วย
ถามว่าแต่ละคนบอกว่าเราไม่เสียดายหรอเราก็
เสียดาย
ไม่ใช่ไม่เสียดายแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงมันไม่ได้อยากขายนะแต่ตอนนี้มัน
เออ
ก็ประกาศไปก่อน
แต่ประกาศไปก่อนซึ่ง feedback ก็
เยอะมาก
มีคนมาขอซื้อเยอะ
ก็ก็ดีมาก
ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้
ถูกไหมพี่ ยังไม่ได้ปล่อย
ปล่อยแล้วก็มีบางท่านทาบทามว่าอยากจะมามาช่วยมาร่วม
มาร่วม
มาร่วมมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมซึ่งเราก็เราก็จะต้องกลับไปลุยกันต่ออีกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งจริงไม่ใช่ไม่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่หมายถึงแบบเราเวลาที่เราจะมาแบบทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เวลากับตัวเราแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็เลยต้องอยู่ที่การแบ่งเวลาของเราว่า
ก็ยัง ใช่
เราจะสามารถสนุกกับส่วนไหนได้มากกว่าหรือหรือเป้าหมายในอนาคตของเราจะเป็นยังไงก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไป
ใช่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ยังตัดสินใจที่จะขายอยู่นะคะหรือว่าเลือกที่จะเก็บไว้
หรือว่าพิจารณาอยู่
พิจารณาอยู่พิจารณา
อืม
ใช่
อยู่ค่ะแล้วก็ยังยังรู้สึกเสียดาย
ใช่แต่ถ้าใครสนใจแบบไหนหรือจะเป็นแบบเอ่อมีโปรเจกต์อะไรก็เสนอมาได้อะไรเงี้ย
อยู่ ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
คือคือถ้ามีโปรเจกต์ที่น่าสนใจก็อาจจะไม่ขายก็ได้ร่วม
เพราะว่าเราก็รักที่นั้นจริงๆนะหมายถึงเราก็สร้างมาทั้งทำแบบทั้งคอนเสิร์ตใหญ่เราสร้างคนสร้างทีมงานเรารู้สึกว่ามันเรารักที่ตรงนั้นนะแล้วนิวก็เป็นคนเชียงใหม่ด้วย
ก็
อืม
ก็คือ อยู่ตั้งแต่อยู่ช่วยสร้างพระธาตุจนปีปลายปีนี้พระธาตุที่อยู่ตรงบ้านปงอ่ะจะเสร็จละอะไร
ใช่ สวยมากซึ่งแบบเป็นที่ที่แบบเหมือนเหมือนเป็นที่ที่ก่อนจะผูกพันอะไรมันเหมือนอ๋อเป็นที่เราแต่งงานที่นั่นด้วยไง
อ่า ใช
พอแต่งงานเสร็จก็เกิดมาเป็นแบรนด์นิว
่
feel good เพื่อให้นิวเขา feel good ใช่ไหมแบรนด์นิวเขา feel good เราก็เฮ้ย feel ก็คือทุ่งนาที่มัน good ที่มันดีจริงๆอ่ะแล้วมันมันเป็นทุ่งนาแบบผืนสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเขาไปสะเมิงอ่ะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นที่ราบที่มันทำอะไรก็ได้เพราะปลูกในที่เหนือก็ได้จัดงานก็ได้แล้วห่างในเมืองแค่ครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบดีดีถ้าคนรู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นยังไงอ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ย มันแบบมันที่ดีนะเขาจะเขาก็เลยรู้ว่าเขาก็เลยโทรมาไงแต่ตอนนี้มันก็เลยแบบอ่ะเราก็ต้องคิดแล้วนะเออ
เสียดายแล้วค่ะ แต่มีมีหลายท่านแบบอยากจะไปไปดูที่อะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็ยัง
ก็ยัง
ยังไม่ได้คุยใช่
เอาเลย
แต่ถ้ามาสักหกสิบล้าน
โอ้ วางปึ้ง
ป่ะ
ขอขึ้นเชียงใหม่แป๊บ
เงินมาพร้อม
เออ knock everything
Knock everything จริง
สรุปโหตอนนี้สามสิบล้านก็ไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออโอเคนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ